นี่สวัสดีค่ะสารคาม USA นะคะ หลังจากไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะอยู่สารคามได้3 เดือนเข้า4 เดือนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กลับมาบ้านอเมริกาแล้วค่ะ กลับมาบ้านแล้วได้ของบักหลายเลยค่ะ พี่น้องของกินก็สิบ่กลับเมืองไทยอีกเนาะค่ะเนาะเยอะแยะมากมายเลยเนาะค่ะ อันใดเอาได้ก็เอามาเนาะค่ะเนาะก็ของสดได้บักเขือค่ะปลูกเองเนาะค่ะ ไปอยู่บ้านปลูกบักเขือเองพี่น้อง เบิ่งเอามาบ่กล้าเอามาหลายบักม่วงก็ปลูกเองเนาะค่ะเนาะปลูกก็พอเนาะค่ะ เป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะ เอามาหาหน่วยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักกระเดาพี่น้องเหลือแต่กลางเบิ่งมันโลนเหมือนเนาะค่ะเนาะแพ็คใส่กระเป๋าล่องเอามาเบิ่งย่านเขาตรวจย่านบ่ผ่านเนาะค่ะ แต่เขาก็ให้เอามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใบบักกูดก็บ่กล้าเอามาหลายเนาะค่ะเนาะนี่เอามาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้องได้กับอาหารทะเลเด้อพี่น้องเบิ่งปลาหมึกปลาหมึกตัวแบนๆเนาะค่ะกะแบ่งกับแม่นำเนาะค่ะ อยู่บ้านมันหลายโพดอันนี้หนวดมันเนาะค่ะ ของมักพี่น้องนี่กินกับตำบักหุ่งได้หลายหลายพี่น้องปลาหมึกแห้งเป็นโตเนาะค่ะเนาะเอามาคือสิบ่กลับประเทศไทยอีกเนาะค่ะ แต่ก็กลับทุกปีเนาะค่ะปลากระเบนค่ะ พี่น้อง แล้วก็ปลาแห้งบ่แม่นหน่อยเด้อค่ะ เบิ่งปลาแห้งตัวใหญ่ใหญ่เอามาสองแพ็คเนาะค่ะ สั่งมาสี่แต่ว่าได้เอามาสองเนาะค่ะ นี่ปลาเค็มเนาะค่ะเนาะที่ใส่ช่องฟิตไว้เนาะค่ะเนาะนี่เอามาสองแพ็คคือกันค่ะ แล้วก็ปลาหวานพี่น้องเบิ่งปลาหวาน แล้วก็บักขามหวานเนาะค่ะนั่งรถตู้มาเนาะค่ะเหมารถตู้มาพี่น้อง ก็ได้บักขามหวานมา200เนาะค่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ให้เบิ่งบักพริกแห้งบ่กล้าเอามาหลายเนาะค่ะย่านเขาตรวจพริกผงข้าวคั่วก็เอามาค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องอยู่นี่เนาะค่ะเนาะยางค่ะ เอามาไว้มัดอีหยังเนาะค่ะเนาะผักก็เอามาเด้พี่น้องซื้ออยู่นี่ถุงน้อยๆในเม็ดผักชี10กว่าเม็ด2เหรียญ3เหรียญเนาะค่ะ ก็เลยเอาอยู่บ้านเฮามาผักชีกรีนผักอีตูเนาะค่ะเนาะ eggplant บักเขือเนาะค่ะ เอามาปลูกพี่เบิ่งสิได้กินบ่สิเหลือปากกวางบ่เนาะค่ะถั่วฝักยาวบักมะระขี้นกนี่ค่ะผักกะเพราแล้วก็ผักชีเอามาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นกาแฟของแฟนเนาะพี่น้องบักหลายเลยเบิ่งเพิ่นก็สั่งเอามาก็ขนมาเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้พี่น้องขาดบ่ได้เขาเจ้าอยู่พี่ก็มีเนาะค่ะเนาะแต่เอามาจากบ้านเฮาอะนี่กินได้เป็นเกือบปีแล้วค่ะเนี่ย สองห่อเนาะค่ะห่อละกิโลเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยดีใจ รสดีค่ะ เอามาสองคือกันเนาะค่ะ นี่ เบิ่งเด้อสิไล่ให้ฟังพี่น้องได้ของกินมาหลายปานใด เส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะแฟนว่าป๊าดเธอจะกินหมดบ่ นี่ค่ะยามเราอยากเราก็ต้มลวกนะพี่น้องเทื่อละสองห่อเทื่อละห่อห่อน้อยก็สองนะคะลองซื้อมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็บ่รู้ยี่ห้อนี่เนาะสิแซ่บบ่เนาะค่ะเป็นห่อ อันนี้ก็เป็นห่อค่ะซื้อมาหลายหลายเส้นข้าวปุ้น มาม่าเอามาสองแพ็คเนาะค่ะอยู่นี่ก็มีอยู่ค่ะ มาม่าแต่ว่ามันเป็นกลิ่นอับๆไหมค่ะมันมาฮอดพี่มันตกค้างบ่คือซื้ออยู่บ้านเฮามันใหม่เนาะค่ะ ก็สิใช้เวลาแหน่เนาะค่ะนี่ค่ะอันนี้คือยำขนมจีนพะนะยามอยากกินยำเทื่อละห่อพี่น้องแต่กี้ซื้อมาเนาะค่ะแซ่บเลยไปซื้อบักหลายเลยพี่น้อง นี่ก๋วยจั๊บญวนเนาะค่ะอากาศหนาวๆตื่นยามมื้อเช้าขี้คร้านเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะ ต้มใส่กระดูกหมูใส่ลูกชิ้นหมู แซ่บ แทนอัน หมูยอบ้านเฮาแหมค่ะ หลายคือกันค่ะ พุ่น เนาะค่ะเนาะของกินได้มาหลายอยู่ค่ะ นี่ก็ขนมแฟนมักเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นคล้ายๆคุกกี้เพิ่นว่าหอมควันพะนะ เบิ่งเส้นก๋วยจั๊บเนาะค่ะ เฮ็ดกินเทื่อละห่อเนาะค่ะแฟนเพิ่นบ่ค่อยกินนำดอก เพิ่นไดเอทนี่น้องสาวซื้อให้กับแม่เนาะค่ะข้าวเกรียบเอาใส่ไมโครเวฟพี่น้องกิน เบิ่งโทรศัพท์อย่างแซ่บได้บักหลายพุ่น นี่หน่อไม้ นี่เอามานำค่ะ ทำบุญบ้านเนาะค่ะเพิ่นเอาไปทำบุญนำก็เลยเอามาเนาะค่ะเพื่อไปปิกนิกไปแคมปิ้งเอาสาดนี่ปูเนาะค่ะเนาะนั่ง ได้มาผืนหนึ่งค่ะ ย่านข้าวตวดเนาะค่ะเบิ่งมีแต่เส้นข้าวปุ้นนี่พี่น้องพุ่นกับเส้นก๋วยจั๊บ บักหลาย หน่อไม้เนาะค่ะ บอกน้องสาวอยู่ขอนแก่นเอามาให้เนาะค่ะเนาะเอามาเนี่ยค่ะได้มา10กว่าอันเนาะค่ะเนาะนี่ อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่น ได้มาเนาะค่ะเนาะ กุ้งแห้งพี่น้องได้มาสองถุง นี่ นี่ใส่ช่องฟรีซไว้อยู่นี่ดีใจเนาะค่ะเนาะอยู่พี่มันแพงแพง ห่อละ5เหรียญ6เหรียญได้4-5โตเนาะค่ะสั่งซื้อมาเลยเนาะค่ะเนาะ สองห่อ นี่ก็ยาสีฟันเนาะค่ะเนาะนี่ ยาสีฟันแต่บ้านแฟนมากมัก พี่น้องโอ้ได้มาเบิ่ง บีเอามาไว้ละใส่ลาบแหมพี่น้อง เอามาเครื่องโหลเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเย็นเย็นอากาศมันหนาวเนาะ นั่งรถมา นี่ค่ะเห็นบ่เนาะกะปิเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะได้กะปิมากระปุกหนึ่งพี่น้อง สิลองกินเบิ่งเนาะ ได้แป้งอันหนึ่ง นี่ได้ปลาแดกมาโหลหนึ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> ได้ปลาแดกมาโหลนึงค่ะอยู่พี้ก็มีอยู่ค่ะมันยังแพงเนาะขวดละ8เหรียญพี่น้อง ถ้าเอามาดีกว่านี่กินได้6เดือนพุ่น นี่ นี่เอามาเนาะค่ะมากมายเลย เลยแวะเอกมากนำเนาะค่ะ อยู่รัฐใหญ่มาอยู่ใหม่นี่มันบ่มีเนาะค่ะเนาะเอสมาร์ทก็เลยชวนแฟนแวะนี่พี่น้องขนมนี่ เบิ่งสั่งมาหากล่องแจกอยู่บ้านนำมันเหลือแล้วมากล่องนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็ได้ขนมาหลายอยู่ แวะเอสมาร์ทได้หยังพี่น้อง ได้กะหล่ำทั้งบ้านเฮาแหม นี่กรอบแซ่บ แวะซื้อบักฮุงนำ อยู่พี่มันบ่มีเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะบักฮุงฮอลแลนด์หน่วยบักใหญ่ ตำ4เที่ย5เที่ยพุ่นล่ะ ได้บักนาว ได้กระเทียมถือ มันบ่เฮาซื้ออยู่นี่แพงพี่น้อง2เหรียญ3เหรียญได้หัวหอมแดง เอามาไว้ยำนี่ค่ะ แวะซื้อเอกมากนำกับเมียค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ของกินเอามาแตะบ้านเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพวกสดนี่แวะเอสมาเนาะค่ะอยู่รัฐนี่มันบ่มีเนาะค่ะพี่น้องแนวอยากได้ อันอยู่วอชิงตันมันมีเนาะค่ะเนาะ วอชิงตันวอชิเนียเนาะค่ะแวะ นี่พี่น้อง ขาไก่ นี่ค่ะได้ขาไก่2แพ็ค แวะเอสมา เจ้าเขาช่องฟิตแล้ว นี่แวะซื้ออันนี้ค่ะ30จิบ นี่ ซื้อมาเนาะค่ะแพ็คละ300-400พุ่นดิพี่น้องอ่ะตีเป็นเงินไทย เบิ่ง นี่ ซื้อมา4แพ็คเนาะค่ะเนาะอยู่นี่บ่มีเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปซื้อมาไว้แพ็คใส่ตู้เย็นไว้ นี่ล่ะ ได้บักหลายเลยพี่น้อง ซื้อหมูมา อยู่นี่บ่มีอีกหมูแบบนี้ ซื้อมาหลายเติบอยู่นี่ เฮาก็มานั่นเนาะกระดูกหมู กระดูกหมูกับหอยเนาะพี่น้องนี่หอย จะมาล้างตำบักหุ่งตำซั่วอิหยังซี้ กระดูกหมูแพ็คนึงค่ะ นี่ มาแล้วก็อยากน้ำลายไหลตำบักหุ่งมาเข่าแล้วค่ะมาหอดมาเข่าเลยเนาะค่ะเนาะ อาบน้ำแกะของแพ็คของ เบิ่งพี่น้อง โดนไปค่ะจักนาทีแล้วก็บ่รู้เนาะค่ะก็ได้ของกินมาเยอะแยะมากมายดีใจเนาะค่ะได้บักเขียมาเนาะค่ะเนาะเขาถามว่าเอาของ หมากไม้อิหยังบ่เขาบ่เนาะค่ะเขาก็บ่ค้นเนาะค่ะมากับแฟนเนาะค่ะเนาะ ได้นี่ รสดี ได้อันนี้กินลงไปพี่น้องกินจนหัวโลกหัวหลอนเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งติล่ะกินน่ะเสียดายแต่นี่โลนเมิดเบิ่งพี่น้องเหลือแต่ใบผักกะเดา เนาะค่ะเนาะ เดือนหน้าก็สิเริ่ม แบบว่าหนาวหน่อยหรือว่าหนาวแบบนั่นล่ะก็สิเริ่มปลูกแล้วพี่น้อง กล้าใบกะเพราไว้นี่ ค่ะโหระพาพี่น้องเบิ่ง อยู่พี้เฮาก็ต้องปลูกกินเนาะค่ะ แต่ว่าของกินพวกเนี้ยพี่น้องบ่แม่นเอามาเดือนสองเดือนหมดเด้ 6-7 เดือนพุ้นล่ะ รอๆ สิกลับเมืองไทยอีกเทื่อหนึ่งจั่งหมดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกก็ได้มาโหลหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเป๋าแฟนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าพวกผักสดนี่แวะอีสมาร์ท สาวสารคาม USA ก็บ่มีหยังดอก หายหน้าหายตาไปโดนเนาะค่ะ กลับไปบ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดแต่เวียกเนาะค่ะเนาะ เทิงหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ นี่บักม่วงเนาะค่ะ ปลูกก็พอก็เป็นหมากแล้วค่ะ ภูมิใจ นี่ค่ะ บักเขือมีแต่หน่วยอ่อนๆ เก็บมาพี่น้องเบิ่ง มันก็มาถืก อันเอาไว้ในรถแหมพี่น้อง มันหนาวคักข้างในจนว่านั่น สาวสารคามบ่มีหยังหลายค่ะ ก็ดีใจเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่า เดินทางปลอดภัย มาฮอดพี้ปลอดภัยเนาะค่ะ ว่าได้แนวกินมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้ คุณพี่น้อง บีงัวน้องควานติ กินลงไปค่ะบาดนี้ เอาละค่ะ สาวสารคาม USA ก็บ่มีหยังหลาย มาทักทายกัน บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ ไปอยู่เมืองไทย 3 เดือน 4 เดือนเนาะค่ะ ก็เป็นปีแล้วมั้ง บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เอามาเบิ่งมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่ามาเทื่อนี้บ่ถืกปล้นบ่ถืกหยังเนาะค่ะเนาะ เขาก็แค่ถามเฮา เพราะว่าเฮามากับแฟนเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลายค่ะ ไปแล้วค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้คนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ